เขาก็หนึ่งเขาเข้าไปเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้กับเรานะครับเรียนรู้กับเขาแล้วเข้ามาทํา3เดือนในพื้นที่ของเขาก็มีการเทครายงานมีอะไรต่างที่ได้ทำเนี่ยเป็นขบวนการให้ให,ให,ให้ให้เห็นคนเดียวก็ทําได้นะครับแล้วเราก็จะรับตัวกันเรื่อยเป็นภาคีเครือข่ายเราจะขยายผลไปอย่างเงี้ยทีนี้เมื่อผลผลิตขึ้นมาคนรู้จักผมถือว่าเราไม่ใช่เอาพระองค์ท่านมามาอ้างแต่ว่าท่านรับโครงการอีกิน้เราจะขยายขยายขยายรักษาอย่างเงี้ย คือผลิตผลในการเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีทุกชนิดใช่ไหมครับแล้วคนที่ทำเนี่ยใจเองจะต้องมีความจริงใจและบริสุทธิ์ขึ้นมาก่อนเมื่อใจนั้นก็สร้างลูกทาให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วก็เราก็จะขึ้นป้ายเป็นเครือข่ายแม้แต่ร้านอาหารถ้าจะใช้แบรนด์ลักษณะนี้ก็ต้องใช้สินค้าจากกลุ่มเครือข่ายนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเราถึงจะเราถึงจะไปติดอันนี้ก็เราก็จะเราขยายในแง่ในแง่ของยุคปัจจุบันที่จะสร้างเชื่อมโยงกันขึ้นอะไรกันขึ้น อันนี้คือความยั่งยืนด่คิดว่าแล้วเราก็มองว่าเรื่องอาหารเป็นเรื่องใหญ่เพราะคนกินทุกวันนะครับโดยเฉพาะเรื่องผักเนี่ยกินทุกบ้านเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ชุมชนเนี่ยสร้างสร้างปลูกผักแล้วก็สร้างเรื่องราวของตนเองในพื้นที่แล้วก็ไปคุยกับคนที่ใกล้ๆตัวที่เขาไม่ปลูกผักและกินผักเนี่ยเราแทนที่จะไปไปเดินขายต้องไปหาเขากลุ่มบริโภคท,ที่จะสร้างเป็นกลุ่มขึ้นมาเพื่อจะบริโภคสินค้าแล้วเราคุ้นตุงก็ไม่ไกล น,นี้คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องให้ความรู้การจัดการแก่แก่สมาชิกและกลุ่มเกษตรกรที่สนใจศูนย์ศึกษาการพัฒนาของชาวบ้านส่งเสริมกติกรรมไร้สารพิษอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวังน้ำเขียว ตั้งอยู่บ้านเลขที่14หมู่ที่11บ้านน้ำรัพ์ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่ประมาณ200ไร่แบ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สาธารณะและพื้นที่สหกรณ์เกษตรกรรมไร้สารพิษภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงทำให้มีอากาศเย็นสบายเกือบทั้งปีมีฝนตกชุกและมีหมอกมาก สามารถปลูกพืชผักผลไม้ได้นานาพันธุ์สำหรับความเป็นมาของโครงการส่งเสริมกติกมไร,ร้สารพิษอันเนื่องมาจากพ,รพราราบดอำเภอวังน้าเขียวเป็นโครงการแรกในประเทศไทยนะครับที่เป็นโครงการที่ที่ชาวบ้านทําแล้วพระองค์ท่านรับไว้ในโครงการจากการรวมตัวของกลุ่มส่งเสริมกติกรมไร้สารพิษวังน้าเขียวเมื่อปีปลายปี2540นะครับ ากการเห็นปัญหาและโทษภัยที่เกิดขึ้นจากการที่เกษตรกรทำการเกษตรเชิงเดี่ยวการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าการใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีในการทำกสิกรรม จึงเกิดการก่อตั้งกลุ่มส่งเสริมกระชรกมไร้สารพิษวังน้ำเขียวขึ้นเมื่อวันที่27มกราคมพุทธศักราช2541มีสมาชิกเริ่มแรกเพียง37คนอุก้าวพดมาก่อนมันก็เริ่มเริ่มจะเสื่อมค่ะจะเสื่อมแต่ก่อนมันจะท่วมหัวก่อนก่อนหน้าที่จะมาทำผักเนี่ยมันจะแค่เนี้ย ผลผ้ิตผลผลผลิตก็ลดลงแล้วก็เราก็เลยแปลงนี้ก็เลยเลิกเลิกทำทำทำมันทำข้าวโพดก็เลยมาลองปลูกผักดูที่แรกก็ว่าดินเขาไม่ดีเพราะว่าดินมันเป็นดินไม่อมน้ำก็เลยมาเปลี่ยนหน้าดินใส่ปุ๋ยคอกใส่อะไรลงไปผักแปลงนี้ก็เลยงาม ในปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน600คนและได้จดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์การเกษตร um ชื่อว่าสหากรณ์กษิกรรมไร้สารพิษในเขตปฏิรูปที่ดินอำเภอวังน้ำเขียวจำกัดเม e ื่อวันที่27เมษายนพุทธศักราช2543มมมมมมามาาาาาเเออดดยยยชู่ในรรีีีบบควิพะะและจสถ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาของชาวบ้านส่งเสริมกิกรรมไร้สารพิษอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวังน้ำเขียวเป็นดินแดนประกอบสวนเชื่อมโยงถักทอต่อยอดเกื้อกูลกันร,ระหว่างคนกับธรรมชาติตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงโดยนำน้อมมาปฏิบัติอย่างเป็นรูป,ปธรรมให้ความสำคัญในการทำกิกรรมไร้สารพิษตามแนวทางพระราชดำริ และเห็นความสำคัญของอาหารตามที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกและการให้อาหารเป็นการให้ชีวิตปลูกผักทั้งประเภทผักเมืองหนาวและผักทั่วไปไร้สารพิษในเขตพื้นที่ของสมาชิกในเครือข่ายเน้นการพึ่งตนเอง ปลูกเพื่อบริโภคในชุมชนที่เหลือจึงนําไปจําหนให้สหกรมาปรูกย่ำทําเนียมเตรียมไทยไร่นะ้าป่าสวนมวนพืชพันมาสางคนรวมกันรางสันบ้านเมือนประเทียมประทีธา เกิดมาป็นนนนคทุชชีพชฟัฟของสากรที่จะมีส่งเสริมให้สมาชิกปลูกผักแล้วก็จะมีวันรวบรวม3มวันคือจันทร์พุธศุกร์ทางสากรจะมีรถไปรวบรวมตามแปลงสมาชิกแล้วก็มาคาัดบรรจุที่โรงแพ็คเพื่อที่ส่งส่งตลาดกรุงเทพตอนนี้ตลาดของเราก็มีที่ตลาดหลักก็คือ,อท็อปซปเปอร์มาร์เก็ต l e มอนฟาร์มแล้วก็หน้าสันตียโศกกลุ่มมีหน้าที่ผลิตผักให้กับสหกรณ์สหกรณ์จะเป็นเรื่องการตลาดและรวบรวมผลผลิตการรวบรวมผลผลิตของเราก็จะมีเ,เป็นขั้นตอนไปถึงมีการให้โคต้าสมาชิกไปทําผักตามแผนก็คือมีแผนให้กับสมาชิกว่าใครจะรับผักอะไรไปไปบ้างก็จะให้ไปตามออเดอร์ ส่วนการตรวจสอบคุณภาพหรือตรวจสอบว่าสมาชิกทําผักให้เราปลอดสารหรือไร้สารได้หรือไม่นั่นก็ใช้กระบวนการกลุ่มเข้าไปตรวจสอบโดยใช้แต่ละแกนนําของสมาชิกที่ที่อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านเป็นตัวตรวจสอบด้วยและเราก็เป็นตัวที่เข้าไปตรวจด,ด้วยอีกชั้นเพราะนั้นสมาชิกที่ส่งผักให้กับสหกรณ์จะต้องมาเปิดบัญชีกับธนาคารกลุ่ม แล้วเราจะให้สมาชิกมาเบิกได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรืออาทิตย์ละคือกำหนดไว้เลยว่าหลังจากส่งผักในแผ่นหนึ่งอาทิตย์เราจะจ่ายรอบต่อรอบคือหนึ่งอาทิตย์เราจ่ายครั้งหนึ่งก็คือโอนเงินเข้าทางบัญชีธนาคารกลุ่มนะแล้วก็ถ้าเกิดใครกรณีที่มีคนการมีการกู้ยืมหรือกู้ยืมจากโครงการหรือกู้ยืมจากสหก,กรณ์เนี่ยเราก็จะมีการหักเงินเมื่อเขาส่งผักมาให้เรานะก็คืออาจจะแลาเป็นข้อตกลงกันระหว่างสมาชิกกับสหก,กรณ์ว่าจะให้ หักครั้งละเท่าไหร่แต่ถ้าคนกร,กรณีที่เป็นหนี้กับโครงการก็จะหักร้อยละสิทุกครั้งที่การส่งผักในปริมาณตามมากน้อยตามจํานวนผักที่ส่งมาก็โดยการโอนทางผ่นบัญชีเพราะนั้นทุกคนที่ส่งผักให้กับสหกรณ์จะต้องมีการเปิดบัญชีกับธนาคารทุกคน